สวัสดีนะครับท่านผู้ฟังทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะเทวะนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมีเรื่องเล่าที่น่าสนใจ พร้อมกับคติสอนใจดีๆมาฝากท่านผู้ฟังทุกๆท่านเหมือนเคยนะครับ เรื่องที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้นะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับชายผู้หนึ่งที่มีความศรัทธาต่อองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมเป็นอย่างมากซึ่งเขาเชื่อว่าความศรัทธาของเขานะครับจะทำให้องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมคอยปกปักรักษาคุ้มครองตัวเขาให้พ้นจากภัยอันตรายอันเลวร้ายต่างๆรวมไปถึงจะประทานความเจริญรุ่งเรืองมาแก่ตัวเขาเรื่องราวนี้นะครับจะเป็นอย่างไรแล้วจะมีคติสอนใจอะไรดีๆให้กับผู้ฟังได้บ้างแล้วคติสอนใจของเรื่องนี้คืออะไรเดี๋ยวเราไปรับฟังเรื่องนี้กันเลยครับณหมู่บ้านแห่งหนึ่งในประเทศจีน หมู่บ้านแห่งนี้นะครับเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่มีชาวบ้านอาศัยอยู่ไม่ถึงร้อยครัวเรือน สถานที่ตั้งของหมู่บ้านแห่งนี้อยู่ใกล้กับเขื่อนขนาดใหญ่ เขื่อนแห่งนี้เป็นที่กักเก็บน้ำจำนวนมากในหน้าฝนเพื่อนำไปใช้เพาะปลูกในหน้าแล้งในหมู่บ้านแห่งนี้มีชายผู้หนึ่งชายผู้นี้เป็นผู้ที่ศรัทธาในองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมเป็นอย่างมากกิจวัตรประจำวันของเขาทุกวันทุกเช้าและเย็นเขาจะทำการสวดมนต์และขอพรต่อองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม ให้ปกปักรักษาคุ้มครองให้เขาอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขและพ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง เขาทำเช่นนี้ทุกวันมานานนับหลายปี จนในปีหนึ่งเกิดฝนตกหนักและเกิดพายุใหญ่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ด้วยปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเนื่องจากพายุและฝนตกทุกวัน จึงทำให้ปริมาณน้ำในเขื่อนมีมากจนทำให้เขื่อนไม่สามารถรองรับน้ำจำนวนมหาศาลนี้ได้ และเนื่องจากน้ำในเขื่อนมีปริมาณที่มากเกินไป จึงทำให้เขื่อนมีรอยแตกร้าวและใกล้จะพังเต็มทีผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านแห่งนี้นะครับได้เห็นแบบนั้นก็จึงทำการเตือนลูกบ้านทุกคนให้เตรียมอพยพก่อนที่เขื่อนนั้นจะแตกและน้ำจำนวนมหาศาลจะทะลักเข้าทั่วหมู่บ้านเขาก็ได้เตือนชายผู้มีศรัทธานี้ด้วยแต่ชายผู้มีศรัทธาผู้นี้ด้วยความที่เขาเชื่อมั่นในองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม จึงตอบกับผู้ใหญ่บ้านไปว่าไม่ต้องเป็นห่วงตัวข้าไหว้และศรัทธาในองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมเป็นอย่างมาก องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมจะคอยปกปักรักษาและมาช่วยข้าอย่างแน่นอน ในขณะที่ชาวบ้านกำลังเก็บของหนีน้ำกันอย่างวุ่นวายแต่ชายผู้นี้ก็กลับทำกิจวัตรประจำวันโดยปกติคือการกราบไหว้ขอพรองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมโดยความเลื่อมใสและศรัทธาโดยไม่ทุกข์ไม่ร้อนอะไรเลย ผ่านไปไม่นานน้ำก็เริ่มไหลเข้ามาทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว ตอนนี้น้ำได้ท่วมหมู่บ้านได้ถึงหัวเข่าแล้ว ในตอนนั้นก็มีชายผู้หนึ่งได้เข้ามาเตือนกับชายผู้มีศรัทธาว่าให้ท่านรีบหนีน้ำเร็วก่อนที่ระดับน้ำจะสูงเพิ่มมากขึ้นอีก เพราะตอนนั้นรอยแตกของเขื่อนได้กว้างขึ้นอีกมาก และน้ำกำลังจะเข้าท่วมหมู่บ้านอย่างรวดเร็วในไม่ช้า เมื่อชายผู้มีศรัทธาได้ยิน ก็กล่าวต่อชายผู้นั้นอย่างใจเย็นว่า ไม่ต้องเป็นห่วงข้าหรอก ข้ามีความศรัทธาในองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม ข้าจะรอให้องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมมาช่วยข้าเอง หลังจากนั้นอีกไม่นานน้ำก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว จนตอนนี้ระดับน้ำเกือบเท่าหลังคาบ้านแล้ว ชายผู้มีศรัทธาจึงได้หนีน้ำขึ้นไปอยู่บนหลังคา ในขณะนั้นเองมีชาวบ้านคนหนึ่งพายเรือหนีน้ำผ่านมาทางชายผู้มีศรัทธา ก็ตะโกนชวนชายผู้มีศรัทธาให้อพยพหนีน้ำไปด้วยกัน แล้วก็กล่าวต่อว่าในตอนนี้เขื่อนได้พังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีกไม่นานน้ำจะสูงขึ้นและท่วมมิดหลังคาอย่างแน่นอน แต่ชายผู้มีศรัทธาก็ตอบกลับไปว่าไม่เป็นไร ข้านั้นศรัทธาในองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม ข้าจะรอพระโพธิสัตว์กวนอิมมาช่วยข้า หลังจากนั้นอีกไม่นาน น้ำก็เริ่มท่วมสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว จนท่วมมิดหลังคาบ้าน ทำให้ชายผู้มีศรัทธากำลังจะจมน้ำตาย แต่ในเวลานั้นมีขอนไม้ขนาดใหญ่ ลอยมาหาชายผู้มีศรัทธาพอดี แต่ชายผู้มีศรัทธาก็กลับไม่คว้าขอนไม้เอาไว้ และยังเชื่อมั่นจนลมหายใจสุดท้ายว่าองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมจะมาช่วยเขา แต่ในที่สุดแล้วชายผู้มีศรัทธาก็ได้จมน้ำเสียชีวิตไป หลังจากที่ชายผู้มีศรัทธาเสียชีวิตลง ดวงวิญญาณของเขาก็ได้ไปพบกับท่านยมบาล คราวนี้ชายผู้มีศรัทธารู้สึกโกรธและโมโหองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมเป็นอย่างมาก จึงได้กล่าวโทษต่อท่านยมบาลว่า ตัวข้าพเจ้านั้นนับถือและศรัทธาองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมเป็นอย่างมาก ตัวข้าพเจ้ากราบไหว้ขอพรต่อองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมเป็นประจำทุกวันนานนับหลายปี ทั้งที่ข้าพเจ้านับถือและศรัทธามากขนาดนี้ แต่สุดท้ายข้าพเจ้ากลับไม่ได้รับความช่วยเหลืออะไรเลยจากองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม ทำไมองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม จึงปล่อยให้ข้าพเจ้าจมน้ำตายอย่างนี้ได้อย่างไร ที่ข้าพเจ้าจะต้องตายแบบนี้ ก็ต้องโทษองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมที่ไม่มีความเมตตา ไม่ยอมช่วยเหลือมนุษย์ผู้มีศรัทธาอย่างตัวข้าพเจ้าเลย ทันใดนั้นเอง องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมก็ได้ปรากฏกายต่อหน้าชายผู้มีศรัทธานั้น และถามคำถามต่อชายผู้มีศรัทธาว่า ในตอนแรกผู้ใหญ่บ้านบอกให้เธอหนีน้ำแล้วใช่ไหม นั่นแหละเราส่งไป แต่เจ้าก็กลับไม่ยอมหนี ในครั้งที่สอง ได้มีชายผู้หนึ่งได้ไปเตือนให้เธอหนีน้ำแล้วใช่ไหม นั่นแหละเราส่งไป แต่เจ้าก็ยังไม่ยอมหนีอีก ในครั้งที่สาม มีชาวบ้านผู้หนึ่งกำลังพายเรือผ่านและตะโกนชวนเธอหนีน้ำไปด้วยกันใช่ไหม นั่นแหละเราส่งไป แต่เจ้าก็ยังดื้อรั้นไม่ยอมหนีน้ำอีก และครั้งที่สี่ครั้งสุดท้าย ก่อนที่เจ้าจะจมน้ำตาย ก็ได้มีขอนไม้ขนาดใหญ่ลอยมาหาเจ้าใช่ไหม นั่นแหละเราส่งไป แต่ตัวเจ้าก็กลับไม่คว้าโอกาสรอดชีวิตครั้งสุดท้ายนี้เอาไว้ จนตัวเองต้องจมน้ำตายอย่างนี้ เห็นหรือยังว่าข้าได้พยายามช่วยเจ้าถึงสี่ครั้งแล้ว แต่เจ้าต่างหากกลับไม่ยอมไขว่คว้าโอกาสนั้นเอาไว้ แล้วจะมาโทษตัวข้าหาว่าข้าไม่มีความเมตตาได้อย่างไร เมื่อพระโพธิสัตว์กวนอิมพูดจบนะครับ ชายผู้มีศรัทธาก็ถึงกับหลั่งน้ำตา แล้วก็ก้มกราบองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม พร้อมกับโทษตัวเขาเองถึงความโง่เขลาที่ปล่อยโอกาสดีๆที่จะมีชีวิตรอดนั้นไปถึงสี่ครั้ง แทนที่จะคว้าโอกาสเหล่านั้นเอาไว้ แต่ก็กลับปล่อยโอกาสเหล่านั้นให้หลุดมือไปด้วยความโง่เขลาของตัวเอง เอาละครับ เรื่องนี้ก็จบลงแล้วนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ กับเรื่องที่ผมได้เล่าให้ทุกคนได้ฟังกันในครั้งนี้ จริงๆแล้วนะครับ เรื่องนี้เนี่ยมีข้อคิดดีๆ อยู่หลายอย่างที่สามารถเอามาเตือนสติเราได้นะครับ อย่างแรกก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นนะครับ จะคอยช่วยเหลือผู้มีศรัทธา คอยให้โอกาสดีๆ กับเราอยู่ตลอดเวลาโดยที่เราเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัว และทุกๆโอกาสที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้ ตัวผู้บูชาเองนะครับ ก็ควรมีมานะ มีความบากบั่น ควรไขว่คว้าเอาไว้ และรู้จักลงมือทำด้วย ไม่ใช่เอาแต่วิงวอน หรือเอาแต่ขอพร รอคอยจะให้เกิดแต่ปาฏิหาริย์ ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ ถึงจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คงที่จะช่วยอะไรเราไม่ได้นั่นเองนะครับ อย่างที่สองนะครับ ก็คือในชีวิตของคนเราเนี่ยมักมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตอยู่เสมอ หากเรารู้จักที่จะมองแล้วก็เปิดใจนะครับ รู้จักที่จะไขว่คว้าเอาไว้ ถึงจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ โอกาสดีๆเหล่านั้นนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับสิ่งมีค่าให้กับชีวิตของเราได้ ก็หวังว่าเรื่องนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังทุกๆท่าน ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านนะครับ จะได้นำไปเป็นข้อคิดดีๆ แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับฟังนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ